สวัสดีครับผมวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมในเกม Hunting Season นั่นเองนะครับผมเอาละมาดูซิว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงโอเคผมจะกดเริ่มเล่นเลยนะครับผม เอาละคืออะไรเนี่ยอ้ามีการสร้างล็อบบี้ด้วยแฮะ ล็อบบี้ของอะไรวะเนี่ยอ่าเควิน เควินเพกเหรอเพื่อน อันนี้เพื่อนเราเองเหรอเพื่อนในระบบปะ เอ๊ะแต่ก็ เอายังไงดีอ่ะอันนี้สาธาผมจะไม่โดนเตะใช่ไหมเนี่ย หมดเหรอสุ่มสุ่มเลยแล้วกัน อ๋อต้องเป็นเจ้าของล็อบบี้ อาฟายังไงจะให้เราเล่นด้วยปะเนี่ย อ่าเราจะเล่นได้ด้วยปะเนี่ยโอเคได้เนาะเขาไม่เตะเราก็บุญเท่าไหร่แล้ว <laughs> โอเคมาครับทุกคน ล่าเอาละ เราจะถูกล่าเหรอวะ กวีผู้สร้าง โอ้โห วัตถุประสงค์เตรียม เตรียมอะไรเหรอเตรียมตัวเหรอ กดมีดมาชวบนี่คริสตัลเหรอ ให้เราทำอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ผมไม่มีสินค้าอะไรเลยอะทุกคนดูดิเออมาใหม่อะ เอ๊ะทุกคนรอด้วยสิ เอ๊ะเกมนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยคือหลักๆแล้วให้เราทำอะไรวะ ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ไป อย่าลืมนะครับทุกคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมและที่สำคัญ กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือกดแชร์นะครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องผมนั่นเองนะครับผมโดนปิดกั้นการมองเห็น <laughs> ไปไปเล่นต่อขอบคุณมากเลยครับผม อ่าวิ่งโอ้วิ่งโคตรเร็วอ่ะ โอ้โหอย่างกับนารูโตะเนี่ย เอาสิไม่มีเหนื่อยใช่ไหมอ๋อมีเหนื่อยมีเหนื่อยเนาะ ให้ทำอะไรก่อนวะเนี่ย ก็ผมยังไม่รู้เลย โอ้ เว้ยนั่นประตูอะไรประตูมิติเหรอ ให้ลองเข้าไปไหม กดชิปวิ่ง spacebar ก็คือม้วนตัว อ๋อเอาไฟฉายเอาตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ E อ๋อนั่นคือที่ชุบนั่นเองเนาะ เอาไปชุบเลือด อย่างนี้ที่ไงไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ถ่าน แบตเตอรี่เราเต็มแล้ว เฮ้ยมันเกมล่าอะไรวะเนี่ย ล็อกไว้ อันนี้คือแท่งเรืองแสงเหรอ อ๋อเวลาจะหมดแล้วสิ สามสิบกว่าวิอ่ะให้ทำอะไรวะเนี่ย เอายิงพลุแล้วแล้วได้อะไร ยิงพลุแล้วคืออะไรตอนนี้ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนเนี่ย อู้แถวนี้คืออะไรวะ เฮ้ยทำไมมัน มันเกิดหมายท้วงขึ้นนะทุกคน อ่ามาตรงอุ้ยเสียงปิดประตูโคตรดังเนี่ย กลัวอยู่นะเนี่ย กด E แบตเตอรี่เราเต็มแล้ว อ๋อนี่ไงโอ้โหนึกว่าหายไปไหน อ่าเวลาจะหมดแล้วแล้วยังไงต่อ ห้าสี่สาม สองหนึ่ง วัตถุประสงค์ กรอนสิ่งมีชีวิต เว้ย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  เว้ยมาแล้วว่ะ เว้ยเว้ยเว้ย สู้มันสู้มัน สู้มันบักหำน้อย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บ ผมล้มอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยใครก็ได้ช่วยที ผมจะตายแล้วตอนนี้ สิบแปด ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โหยไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะ ตาย โอ้โห อะไรวะเนี่ยคุณตาย เอารอการเกิดใหม่ใช่ไหม โอ้โห มันเกมอสุรกายนี่หว่า โคตรโหดนะทุกคน เอาเรียบร้อยใช่ไหมเนี่ย ดูผู้เล่นคนอื่นยังรอดอยู่เลย ส่วนผมไม่รอดอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห สรุปคือฆ่าปีศาจได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยปีศาจนี่น่ากลัวเอาเรื่องนะเนี่ย เสียงโคตรหนวกหูทุกคนเสียงโคตรดังมากเลยเอาคนนี้วิ่งไปไหนอะหนีแล้วเหรอหนีแล้วเหรอ วิ่งหนีแล้วเหรอ อ่ะปล่อยเพื่อนจัดการเอ้าโอเคตายแล้วเหรอ โอ้โหผมตายไม่มีใครช่วยผมเลย <sighs> เสียใจมาก เสียใจมากเสียใจมากเสียใจมาก